EP11 คุณค่าชีวิตหลังเกษียณ เรื่องเล่าจากหนังสือวันวานณปัจจุบัน โดยสุรินทร์ ผมมีพี่น้องทั้งหมด 8 คน ผมเป็นน้องคนสุดท้อง ชีวิตของผมมีความสุขดีมาจนกระทั่งใกล้เวลาเกษียณอายุ ตอนเด็กๆผมสุขสบายมาตลอด เวลาหิวข้าว พี่คนหนึ่งก็จะหาข้าวหาปลาให้กิน กลับจากโรงเรียนถอดเสื้อผ้ากองไว้ พี่อีกคนหนึ่งก็จะเป็นคนเก็บไปซัก ตลอดชีวิตของผม ผมให้เวลากับการทำงานมาก จนอาจเรียกว่ามุ่งแต่เฉพาะงานเป็นหลัก ต้องการเวลาและการทุ่มเทมาก ทำงานบริหารคนมากกว่า 300 คน แบกรับความเครียดไว้ไม่ใช่น้อย การแข่งขันช่วงชิงและความกดดันสูง ทั้งหมดที่ว่ามานั้นเป็นสิ่งที่ผมยินดีต่อสู้ฝ่าฟันเพื่อเอาชนะให้ได้ ถึงเหนื่อยก็ได้พัก ลำบากก็ยังสู้ไหว ในยามนั้นยังนึกภาพไม่ออกว่าจะมีงานใดที่ยากยิ่งไปกว่านี้ เมื่อพ่อผมป่วยด้วยเส้นโลหิตแตกพร้อมกับพี่ชาย นอนคู่กันรักษาตัวในโรงพยาบาล พี่สาวคนรองของผมเป็นมือหนึ่งที่ยืนหยัดดูแลทุกคนในยามเจ็บป่วยมาตลอดหลายปี ผมในฐานะน้องคนเล็กก็ทำหน้าที่รับปรึกษาและช่วยเหลือพี่ด้านการจัดการ พี่สาวโทรศัพท์มาบอกว่า น้องช่วยไปดูแลว่าต้องทำยังไง เวลาเดียวกันนั้น ลูกน้องผมยิงตัวตายในที่ทำงาน ชุลมุนกันทั้งสำนักงาน ตำรวจมาสอบสวนวันละ 4-5 คณะ จึงขอให้พี่สาวขอความช่วยเหลือพี่ชายอีกคนนึง ซึ่งฐานะดี พี่ชายบอกกลับมาว่า น้องเล็กเขาประสานงานเก่งให้เขาจัดการ พี่ชายอีกคนมีหน้าที่การงานดี เขาบอกพี่สาวว่าผมกว้างขวางกว่าเขา ให้ช่วยก็จะเรียบร้อยได้ ทุกคนให้ความไว้วางใจ ทั้งที่น้องชายคนเล็กกำลังจะเอาตัวไม่รอด โชคชะตามาเยือน เมื่อความเครียดบีบคั้นมากเข้า ผมกลับบ้านไม่ถูก นั่งรถเมล์มาที่อนุสาวรีย์นึกไม่ออกว่าบ้านตัวเองอยู่ที่ไหน ผมได้แต่ท่องชื่อลูก2 คน ท่านอาจจะคิดว่าผมบ้า แต่ผมท่องชื่อลูกเพื่อเรียกสติตัวเอง ผมมานึกภายหลังว่าก็คือการภาวนาอย่างหนึ่งนั่นเอง เตือนสติให้ผมรู้ว่ามีภาระรับผิดชอบ ต้องรักษาสติไว้ให้ได้ ท่านที่พบกับปัญหาอย่าเพิ่งท้อแท้ ขนาดผมที่ไม่รู้ว่าจะกลับบ้านได้อย่างไร ยังยืนหยัดขึ้นมาจัดการปัญหาได้ ขณะนั้นตำแหน่งผู้อำนวยการกองว่างอยู่ ผมกำลังเป็นว่าที่อายุน้อยที่สุด ถ้าผมเป็นบ้าไปคงเดือดร้อนกันทั้งครอบครัว รวมทั้งพี่ๆ ผมจึงไม่เล่าให้ใครในที่ทำงานฟังว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นกับผม พี่สาวคนนี้อยู่บ้านเดียวกับพ่อและพี่ๆอีก2คน เป็นคนรับหน้าที่หลักพยาบาลดูแลคุณพ่อจนท่านจากไปเมื่ออายุ 90 ปี และขณะนี้ก็ยังดูแลพี่สาวคนที่ป่วยเป็นอัมพาตเพราะเส้นโลหิตในสมองแตก ซึ่งเกิดจากความเครียดเมื่อแม่ถึงแก่กรรมตั้งแต่ผมยังเล็กๆไม่รู้ความ และต้องดูแลพี่ชายอีกคนหนึ่งที่เส้นโลหิตสมองแตกและมีอาการสมองเสื่อม เหตุเพราะดื่มสุรามาร่วม 20 ปี พี่ดูแลทุกคนมาตลอด ทำให้ได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งการทำความสะอาดเวลาที่พ่อขับถ่าย พี่บอกผมว่าจะดูแลจนพี่ๆ2คนจากไปก่อน แล้วตัวพี่เองจะตามเก็บการดูแลตัวเอง พี่สาวผมแข็งแรงมาก จึงไม่ต้องห่วงสุขภาพของตัวเอง ผมบอกกับพี่ว่าเราเคยไปอบรมผู้ดูแลผู้ป่วยสมองเสื่อมมาแล้ว พี่ก็อายุมากแล้ว จะประมาทไม่ได้ แล้วเรื่องที่ผมสังหรณ์ใจก็เกิดขึ้นจนได้ หลังจากนั้นไม่กี่เดือน พี่โทรศัพท์มาบอกว่าน้ำหนักลด กินไม่ได้ นอนไม่หลับ ผมก็ไปเยี่ยม และอีกไม่กี่วันก็ไปเยี่ยมอีกรอบ เห็นมีเชือกวางอยู่ข้างๆตัว ผมถามว่าเอาเชือกมาวางไว้ตรงนี้พี่จะทำอะไร พี่บอกผมว่าเอาไว้ผูกคอ ผมตกใจมาก เพียงไม่กี่วันทำไมพี่เปลี่ยนไปมากอย่างนี้ พี่บอกว่าคิดอย่างนี้มาราวปีแล้ว และยังเล่าให้ฟังอีกว่าไม่กี่วันก่อน พี่ไปขึ้นรถไฟฟ้า แล้วคิดอยากจะกระโดด แต่มีคนช่วยดึงไว้ ผมถามพี่ว่าทำไมทำอย่างนี้ พี่ไม่ห่วงพี่อีก2คน ไม่ห่วงผมเหรอ พี่บอกว่าห่วงที่สุด ถ้าไม่ห่วงก็จะไม่ดูแลอยู่อย่างนี้ แต่พี่เป็นอะไรก็ไม่รู้ มันกระวนกระวายบอกไม่ถูก พี่ยอมแพ้แล้ว ชีวิตนี้ไม่สู้อีกต่อไปแล้ว ปัญหามาเร็วเกินคาด ถึงแม้ว่าผมเตรียมตัวไว้บ้างแล้ว แต่พอถึงเวลาเข้าจริง ก็เหมือนเผชิญระเบิดเวลาลูกใหญ่ ไม่เคยทราบว่าจะปลดชนวนอย่างไร ปลดตรงไหนก่อน ผมพยายามเรียกสติคืนมา บอกกับตัวเองว่าต้องใช้ความสามารถในการบริหารจัดการ แต่คนนอกไม่ใช่ญาติ ปัญหาต่างกัน ทางแก้ก็ต่างกัน ในการทำงานใครมาขอคำแนะนำ ผมก็หาทางออกแนะนำให้เขาได้ บริหารคนอื่น 200-300 คน เรายังทำได้ แต่เมื่อปัญหาเกิดกับคนในครอบครัวผมเอง เกิดกับพี่สาวที่ผมรักมาก ผมนอนไม่หลับเลย ได้แต่ภาวนาว่าพี่อยากฆ่าตัวตาย เมื่อทุกข์มาบีบ คล้ายกับว่ามีทางสองแพร่งให้เราเลือก ถ้าเรามีบุญ ทุกข์ก็จะบีบให้เราไปหาทางธรรมะ ถ้าบุญน้อย ทุกข์ก็จะบีบเราไปหาทางอบายมุขบ้าง หรือคิดสั้นหนีปัญหาบ้าง อาจเบียดเบียนคนอื่น เบียดเบียนตนเอง แต่ถ้าทำบุญเอาไว้ เราก็จะเกิดสติ ทั้งพี่และทั้งตัวเอง ผมนึกถึงภาพว่าต่อไปจะเป็นอย่างไร คิดถึงพรุ่งนี้ก็แย่แล้ว อย่าเพิ่งคิดไปไกลดีกว่า เมื่อคิดตกผมตัดทั้งอดีตและอนาคตทิ้งไปทันที เขาเอาเฉพาะปัจจุบันให้รอดก่อน วันรุ่งขึ้น ผมจึงพาพี่ไปโรงพยาบาล หมอให้ยากลับไปกินที่บ้าน2 อาทิตย์ อาการไม่ดีขึ้น ต้องรีบพาไปใหม่ ระหว่างนั่งแท็กซี่มาด้วยกัน พี่สาวผมจะเปิดประตูรถกระโดดออกไปข้างนอก ต้องล็อกตัวกันไว้ตลอด บอกคุณหมอว่าพี่มีอาการขนาดนี้ คุณหมอว่าสงสัยอาการหนักเสียแล้ว ต้องขอให้นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาล ระหว่างที่รอคุณหมอ พี่สาวบอกว่าขอขึ้นไปชั้นบนหน่อย วิวสวยมาก เรารู้ท่าแล้วว่าพี่อาจจะไปกระโดดตึก จึงบอกว่ารอไปด้วยกัน และคอยตามใกล้ชิดไม่ให้คลาดสายตา วันนั้นบังเอิญโชคดีมาก ปกติโรงพยาบาลรัฐแทบจะหาเตียงว่างไม่ได้ พอดีมีคนไข้ออกเตียงจึงว่าง ผมจึงกลับบ้านมานอนหลับได้ เพราะจัดการดูแลให้พี่สาวปลอดภัยในความดูแลของหมอและพยาบาลแล้ว เมื่อตรวจสุขภาพของพี่ที่เราเคยเชื่อกันว่าร่างกายพี่แข็งแรงดีนั้น ไม่ใช่ความจริงเสียแล้ว พอตรวจครบทุกอย่าง นอกจากคุณหมอจะวินิจฉัยว่าพี่เป็นโรคจิตซึมเศร้า ประเภทต้องการทำร้ายตัวเอง และมีอาการสมองเสื่อมแล้ว พี่ยังเป็นเบาหวาน ความดันโลหิตสูง และตรวจพบมะเร็งเต้านม เรียกว่ารวมโรคสำคัญสำคัญไว้ในตัว เราก็ทุกข์มาก คิดไปถึงการดูแลพี่ ถ้ารักษาอาการทางจิตออกจากโรงพยาบาลแล้ว กลับบ้านไปใครจะเป็นคนดูแล แล้วยังมีพี่อีก2 คนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ รออยู่ที่บ้าน เมื่อรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนั้น พี่โทรศัพท์มาคร่ำครวญทุกคืน ผมผวาทุกทีเมื่อได้ยินเสียงโทรศัพท์ ผมทั้งรักและเป็นห่วงมาก ผมไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลทุกวันร่วม2 เดือน คุณหมอวัดความดันพี่สาว 170 90 พอมาวัดผมบ้าง สูงถึง 180 สูงกว่าพี่ซะอีก คงเป็นเพราะความเครียด ความทุ่มเทสุดตัว ด้วยความรักความเป็นห่วงพี่สาว โชคดีที่ผมมีโอกาสได้วัดความดันโลหิต ถึงรู้ว่าสูงมากแล้ว คุณหมอบอกว่าถ้าขึ้นสูงกว่านี้เส้นเลือดแตกได้ เพราะผมเองก็อายุมากแล้ว หมอช่วยประคองมา 20 ปี ถ้าเส้นเลือดแตก หมอคงเสียใจแย่ เมื่อรู้อย่างนั้น ผมจึงบอกกับพี่ว่า พี่ครับ วันนี้ผมขออนุญาตกลับเร็วกว่าทุกวัน ถึงพี่จะฟังรู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่อง ก็ขอลาแล้ว ผมกลับบ้านไปทำใจอยู่3 วัน คิดว่าเราจะตั้งหลักอย่างไร จะจัดการดูแลพี่ๆทุกคนอย่างไร เมื่อน้องเล็กดูแลพี่ๆ3คน ผมมาคิดดูว่าผมยังทำงานรับราชการอยู่และต้องดูแลครอบครัวด้วยคงจะดูแลพี่ๆทั้ง3คนด้วยตัวเองไม่ได้แน่ จึงต้องพาพี่สาวที่เป็นอัมพาตไปไว้ที่เนอร์ซิ่งโฮมย่านพุทธมณฑล พี่ชายถึงแม้จะยังพอช่วยตัวเองแต่หาอาหารเองไม่ได้ยังพอให้อยู่ในบ้านได้ก็อยู่บ้านไปก่อน ผมมีหน้าที่ซื้ออาหาร3มื้อขึ้นรถไปส่งข้าวส่งน้ำแล้วก็เดินทางมาเยี่ยมพี่สาวคนรองที่โรงพยาบาล วิ่งไปวิ่งมา3แห่งอย่างนี้ร่วม2เดือน บุญนักหนาที่เราไม่ไปก่อนท่าน เมื่อพี่สาวผ่าตัดมะเร็งแล้วรักษาจิตซึมเศร้าและสมองเสื่อมถึงเวลาต้องออกจากโรงพยาบาลจะอยู่บ้านได้อย่างไร นักสังคมสงเคราะห์คุณหมอและพยาบาลทุกท่านบอกว่าหนักใจแทนไม่รู้จะแก้ไขอย่างไร และแนะนำให้ดำเนินการอย่างที่คิดไว้แต่แรก ผมกลับมาคิดได้ว่าจริงสินะ ทุกข์ของเราจะไปให้ใครอื่นแกะได้อย่างไร ใครจะมาแกะทุกข์ในใจของเราได้ เพราะเป็นเรื่องนามธรรมหมอช่วยความเจ็บป่วยกายแล้วจะมาให้แกะทุกข์ของเราอีกเหรอ ผมได้คิดว่าถ้าจะให้แกะทุกข์ได้ต้องหาธรรมะของพระพุทธเจ้าจึงตั้งหลักว่าจะไปนั่งสมาธิกรรมฐานเพราะเคยเข้าไปอบรมมาเมื่อ4 ปีก่อนเวลาผ่านไปก็ลืมแล้วเพราะว่าชีวิตสบายความสุขทำให้ประมาทแต่ความลำบากและความทุกข์ให้สติปัญญาแล้วสอนเราให้บทเรียนเรา เจ็บปวดแต่คุ้มค่า จึงเกิดปัญญาขึ้นมาว่าถ้าเราจะดูแลต้องดูให้ดีที่สุด และต้องทำด้วยวิธีที่เราเองสามารถทำได้ ผมนึกถึงคำพูดของท่านอาจารย์ป่วยอึ้งภากรที่เขียนลงในหนังสือว่าเสียดายโอกาส ขนาดดร.ป่วยเป็นคณบดีเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยท่านถึงพร้อมหมดแล้วยังนึกถึงการเสียดายโอกาส ข้อเขียนของท่านเล่าไว้ว่า ในชีวิตท่านไม่เคยเสียใจอะไรมากแต่ท่านเสียใจมากครั้งหนึ่งที่เตี่ยของท่านป่วยโดยที่ท่านไม่รู้ พ่อท่านเป็นคนไทยเชื้อสายจีนไม่พูดมากเป็นคนอดทนไม่เคยบ่นเรื่องความลำบากให้ลูกฟัง ตอนนั้นท่านอายุ18ปีเรียนอยู่ที่ธรรมศาสตร์และเป็นอาจารย์สอนโรงเรียนอัสสัมชัญด้วยในเวลาเดียวกัน วันนั้นพ่อตื่นสายบอกว่าอยากกินโจ๊กพูดเท่านั้นดร.ป่วยห่วงการเรียนและอิดออดถึงจะไปซื้อให้แต่ก็ไปอย่างเสียไม่ได้ ตกเย็นหลังจากไปเรียนและไปสอนกลับมาพ่อยังนอนอยู่บนเตียงเมื่อเข้าไปจับตัวจึงทราบว่า สิ้นลมไปแล้ว ท่านบอกว่าเสียใจที่สุดว่าพ่อไม่เคยกวนอะไรเราแต่อยากให้เราได้ทำความดีครั้งยิ่งใหญ่ ท่านเสียใจมากท่านเขียนบอกนักศึกษาทั้งหลายว่า ถ้ามีโอกาสให้ตอบแทนพ่อแม่ผู้มีพระคุณหรือพี่น้องแล้วจะไม่นึกเสียใจเหมือนอาจารย์ ผมก็จำคำของท่านไว้ตั้งแต่ได้อ่านข้อเขียนชิ้นนั้นของท่าน เรื่องที่ต้องตัดสินใจ ผมไปติดต่อสถานสงเคราะห์ของทางราชการ เห็นมีตึกแยกระหว่างผู้ชายและผู้หญิง ถ้าใครมีสตางค์หน่อย ก็มีบ้านเป็นหลังให้อยู่ ไม่ว่าเราจะเลือกสถานที่ดูแลแห่งไหน อย่างไร เราก็ต้องไปดูสถานที่เอง ถึงจะเห็นได้ว่าเหมาะสมตามความต้องการของเราหรือไม่ ผมได้ประสบการณ์ด้วยตัวเองว่า แต่ละปัญหาไม่เหมือนกัน พี่สาวคนที่รักษาจิตเวชแล้ว ต่อจากนั้นจะให้อยู่บ้านหรือ nursing home ก็เป็นปัญหาแล้ว อยู่บ้านเหมือนไม่มีรายจ่าย แต่อยู่บ้านท่านช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เราก็ต้องหาคนดูแล ถ้าดูแลไม่ดีพี่เดินออกจากบ้านหายไป เราจะทำอย่างไร ผมปรึกษาคุณหมอ3คน แต่ละคนก็ให้ข้อดีว่าอยู่ nursing home ก็ดี มีคนดูแลแน่นอน อยู่บ้านก็อบอุ่น แต่ในที่สุดเราก็ต้องตัดสินใจเอง เพราะเราเป็นคนรู้ข้อมูลมากกว่าคนอื่น ผมไม่อยากคิดไปไกลมาก เราดูแลเฉพาะวันต่อวัน วันนี้ได้แค่นี้ก็ทำไปก่อน พี่สาวคนโตของผมท่านจิตนิ่งไม่หวั่นไหว ส่งไปอยู่ nursing home แล้ว ผมไม่ได้ไปเยี่ยมนาน พบหน้าผมท่านก็ไม่เคยต่อว่า ผมถือว่าเป็นเรื่องเบาใจไปได้บ้าง ส่วนพี่ชายก็เป็นเรื่องเบา เพราะท่านปรับตัวได้แล้ว ส่วนพี่สาวคนรอง คุณหมอด้านจิตเวชเตือนว่า คนที่เป็นโรคสมองเสื่อมจะเสื่อมลงทุกวัน ปัญหาจะหนักกว่าพี่คนอื่นๆ เจ้าหน้าที่บอกว่าพี่ร้องจะกลับบ้านทุกวัน ผมไปเยี่ยมครั้งใด พี่จะถามว่าเมื่อไหร่น้องจะให้พี่กลับไปอยู่บ้าน พี่ไม่รบกวนเงินน้องมาก ขอเดือนละ 3,000 เท่านั้น ผมหาคำตอบให้พี่ได้ยากมาก เพราะสงสารพี่มาก เมื่อพาพี่สาวคนนี้ไปอยู่ที่ nursing home วันแรกท่านเดินออกมาจากบ้านพักครึ่งทางจะถึงประตูรั้วแล้ว เจ้าหน้าที่ช่วยพากลับมาหลายหน ถ้าผมให้พี่อยู่บ้านและท่านหายไป เราคงเสียใจมาก ยังต้องห่วงกังวลอีกว่าถ้าท่านทำร้ายตัวเองเราจะทำอย่างไร ที่สถานดูแลยังมีพี่เลี้ยงตามประกบ ผมเองก็ได้ไปสร้างแนวร่วมไว้มาก พูดคุยกับผู้สูงอายุท่านอื่นที่อยู่ที่นั่นแทบทุกคน จึงมีแนวร่วมคอยเป็นหูเป็นตาช่วยดูแลพี่ผมให้ ครั้งหนึ่งผมไปเยี่ยมพี่สาว พาพี่ออกมาเดินเล่นนอกห้อง คุณยายคนหนึ่งกำลังพับผ้าอยู่ รีบวิ่งมาหา แล้วก็ถามผมว่า คุณเป็นใคร มาพาพี่ไปไหน คุณยายจำผมไม่ได้ว่าเป็นน้องชาย ผมขอบคุณความห่วงใยของคุณยาย แล้วก็เบาใจว่าที่นี่มีความปลอดภัย มีคนคอยเป็นหูเป็นตา แต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีปัญหาให้เก็บมาคิดอีกหลายอย่าง ผมห่วงว่าถ้าหากพี่ผมต้องไปเสียที่นั่น ไม่ได้อยู่ที่บ้าน คิดแล้วอดสงสารพี่ไม่ได้ ก็กลัดกลุ้มกับเรื่องนี้อีก คิดอย่างไรก็คิดไม่ออก เวลานี้จึงยังไม่อยากคิด เมื่อมาคิดว่าความเหมาะสมในการดูแลไม่มีคำตอบตายตัว ถ้าอยู่บ้านไม่ปลอดภัย ฝากสถานดูแลไว้ก็น่าจะดีที่สุด ถ้าพี่อยากกลับบ้านแต่ไม่มีคนดูแล อยู่บ้านก็น่าจะมีความเสี่ยงสูง ถ้าบ้านเรามีคนดูแล อยู่บ้านอบอุ่น ดูแลง่ายไม่เป็นอะไรมาก อยู่บ้านก็ย่อมดีที่สุดสำหรับพี่ ผมเข้าใจดีว่าคนอายุมากแล้วไม่อยากไปอยู่ที่ไหนนอกจากบ้าน แต่ถ้าเราตัดสินใจด้วยความรู้ตัวว่าเราทำอะไร เพราะอะไร ก็ถือว่าเราทำดีที่สุดแล้ว ผมใช้หลักการตัดสินใจวิธีหนึ่งที่ใช้มาตลอดชีวิตการทำงาน ท่านพุทธทาสเคยกล่าวไว้ว่า ทำอะไรต้องใช้สติปัญญา อย่าใช้โลภ โกรธ หลง ตอนตัดสินใจว่าจะเลือกเส้นทางไหน อย่าใช้ความอยาก แต่ให้ทำตอนจิตว่างจากกิเลสและความทุกข์ แล้วจะตัดสินใจได้ดี ผมค่อยมาคิดออกว่าในเรื่องสำคัญสำคัญเราต้องมีสติ สตินั้นพูดง่ายแต่ทำยาก สติโดยธรรมชาติมาไม่ทัน เมื่อพบเหตุการณ์บีบคั้นตรงหน้าทำให้เราหลง พอตื่นเต้นตกใจก็อาจตัดสินใจพลาด เราต้องมีปัญญาด้วย ถ้าเรามีสติแต่ปัญญาไม่มี เราไม่มีข้อมูล เราจะไม่รอบรู้ว่าเราควรจะทำอย่างไร สติก็ยังช่วยอะไรไม่ได้ ดึงปัญญามาช่วยจึงจะตัดสินใจได้ ในความเคราะห์ร้ายยังมีโชคดี ระหว่างที่พี่ป่วย ผมมีเวลาว่างเมื่อไหร่ ก็จะไปสืบตามสถานที่ดูแลผู้สูงอายุทุกแห่ง ทั้ง nursing home สถานที่ดูแล ผมดูจากสภาพตัวเองแล้วรู้ตัวว่า เราคนเดียวไม่สามารถดูแลทั้ง3คนได้ เพราะเป็นภาระที่หนัก เราออกไปดูเพื่อหาความรู้ ดูสถานที่ในกรุงเทพหรือใกล้บ้าน เพื่อจะได้เดินทางไปเยี่ยมสะดวก ผมต้องตั้งรับและปรับเปลี่ยนชีวิต เมื่อต้องส่งพี่ๆไปอยู่ nursing home มาคิดดูแล้วว่าถ้าฝากพี่ๆทุกคนไว้กับ nursing home เงินไม่พอใช้จ่ายแน่นอน เงินก้อนที่ผมได้มาหลังเกษียณลดลงเร็วมาก สวนทางกับความดันโลหิตของผม เงินหมดยังไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าหมดแล้วพี่เราจะเป็นอย่างไร ปัญหาการเงินเป็นเรื่องใหญ่ที่กำลังกดดันเราอยู่ พี่สาวที่กำลังรักษาตัวอยู่แผนกผู้ป่วยจิตเวชเป็นคนกลัวความจนที่สุด ระหว่างที่ท่านยังพูดคุยรู้เรื่องทุกอย่าง ท่านถามอยู่ตลอดเวลาว่า เบิกได้หรือเปล่า พอบอกไปว่าเบิกได้ก็ไม่เชื่อ คุณหมอมาช่วยพูดก็ไม่เชื่อ หาหลักฐานมาให้ดูก็ยังไม่เชื่อ กังวลถึงเรื่องเบิกไม่ได้ตลอดเวลา พี่มีปัญหาซึมเศร้าและเป็นอัลไซเมอร์ด้วย เวลานั้นพี่ลืมเรื่องต่างๆไปบางเรื่องแล้ว แต่อย่างไรก็ยังรู้เรื่องทุกอย่าง พูดคุยกันได้ปกติ แล้วเรื่องที่ไม่เคยลืมเลย คือเรื่องเงิน พี่บอกผมว่าเราต้องคุยกัน ถ้าพี่พูดไม่ได้น้องจะเสียใจ พี่ไม่เคยบอกผมเลยว่าความจำเรื่องเงินของท่านดีมากๆ ปล่อยให้เราหลงคุ้ยหาว่าสมบัติของท่านอยู่ที่ไหน เพื่อจะได้เก็บไว้รักษาตัวต่อไป ระหว่างที่ท่านมาป่วยนอนอยู่โรงพยาบาล วันหนึ่งบอกผมว่า ให้พาพี่ออกไปวันนี้เดี๋ยวนี้ ขอร้องครั้งเดียวในชีวิต เราออกไปทำธุระด้วยกัน ไม่งั้นน้องหมดตัวแน่ ผมฟังแล้วเห็นเป็นเรื่องตลก พี่สาวบอกว่า น้องไปเปิดตู้ตรงนั้นดู ผมจึงพบทรัพย์สินที่พี่เก็บมาทั้งชีวิต ผมใช้เงินส่วนนี้ใช้จ่ายเพื่อดูแลค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลท่านต่อไป คลายเครียดเราไปได้เปลาะหนึ่ง อย่างน้อยก็อุ่นใจว่ามีค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาพี่ให้อยู่สบาย มีคนช่วยดูแลที่เหมาะสม ดูแลตัวเองเพื่อดูแลคนอื่น ก่อนหน้าที่พี่สาวคนรองจะล้มป่วยลง ผมเองก็ต้องพึ่งพาจิตแพทย์ เพราะความเครียดในหน้าที่การงาน ผมเคยปรึกษาคุณหมอว่าจะทำอย่างไรดีถ้าผมไม่ได้ตำแหน่งต้องลำบากแน่นอน คุณหมอบอกว่า คุณจะรักษาตัวหรือจะเอาตำแหน่ง หายใจเข้าออกเป็นตำแหน่ง ผมบอกว่าลูกคนไทยเชื้อสายจีนอย่างผม เมื่อเป็นข้าราชการก็อยากได้ยศ ผมก็รู้ตัวดีว่าเป็นคนบ้ายศบ้าตำแหน่ง หมอบอกกับผมว่า เวลามาคุยกับหมอที่ไร มีแต่เรื่องการต่อสู้ในหน้าที่การงานทั้งนั้น ต่อสู้ในการช่วงชิงตำแหน่ง แล้วไม่เห็นมีเรื่องอย่างอื่นเลย คุณหมอให้ยาคลายเครียดมารักษาอยู่3 ปี ระหว่างนั้นก็ยังต้องแก้ปัญหาหน่วยงานและเป็นปัญหาครอบครัว ในขณะที่เราเป็นคนไข้จิตเวชด้วย เราเองยังเอาตัวไม่รอด และยังต้องดูแลคนอื่นเรื่องอื่นอีก เมื่อครบ3 ปีและผมได้ตำแหน่งผู้อำนวยการกอง โรคก็ยังไม่หาย คุณหมอแนะนำว่ายาคลายเครียดกินมา3 ปีไม่ดีขึ้น ถ้ากินต่อไปจะติดยา หมอเห็นว่าควรพอเรื่องยาเสียที ผมถามว่าแล้วผมหายหรือเปล่า หมอบอกว่าหายหรือไม่หายขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง ไม่มียาไหนรักษาให้หาย หมอบอกว่าทำดีที่สุดแล้ว คุณจะไปวิ่งเอาตำแหน่งหมอไม่เกี่ยวแล้ว หมอให้ธรรมะกับผม เรื่องกิน กามเกียรติ ผมคิดว่าอย่างหลังหนักที่สุด บางคนถึงกับยอมตาย ผมก็ไปหลงติดอยู่กับเกียรติยศอยู่เป็นเวลานานหลายปี เมื่อเลิกแล้ว ผมกลับมาหาครอบครัวมากขึ้น ได้ดูแลใกล้ชิดกันมากกว่าเดิม ปัญหาสุขภาพของผมคือโรคความดันโลหิตสูง เวลาเครียดความดันของผมจะสูงขึ้น 180 100 คุณหมอแนะนำให้ซื้ออุปกรณ์วัดความดันก็อิดออด คิดว่าเก็บเงินไว้ดีกว่า แต่ก็ยอมซื้อมาเพื่อดูแลตัวเอง มันออกกำลังกายเพิ่ม ทุกวันนี้วัดความดันแล้วประคองจนลดลงเหลือ 120 70 หัวใจเต้น 60 ครั้งต่อนาที ผมมาคิดทบทวนว่าเราจะดูแลพี่ๆได้ดีหรือไม่อยู่ที่ตัวเราดูแลตัวเอง ถ้าเราดูแลตัวเองให้ดีไม่ได้สุขภาพย่ำแย่จิตใจตกการดูแลผู้ที่ป่วยไข้ก็จะไม่ดีเท่าที่ควรเหมือนตัวเราเป็นคนไม่แข็งแรงแล้วจะไปช่วยคนตกน้ำก็คงจะจมน้ำไปพร้อมกันทั้งสองคน ผมเคยชอบอาหารรสหวานมากเค็มมากมันมากเคยตามใจตัวเองมามากต้องขอทวนกระแสเพื่อถนอมชีวิตของเราที่เหลืออันน้อยนิดมาสางสิ่งที่ตกค้างอยู่ดูแลพี่ทุกคนให้ตลอดรอดฝั่งเพราะว่าชีวิตพี่นั้นฝากไว้ที่เรา คนที่ทุกข์กว่าเรายังมี พี่ๆทั้งสามของผมเวลานี้อยู่ในสถานสงเคราะห์แห่งหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นสถานสงเคราะห์ของทางราชการที่ดีเพราะริเริ่มก่อตั้งโดยสมเด็จพระสังฆราชองค์ก่อน ท่านสร้างไว้เนื่องจากท่านประชวรในโรงพยาบาล ท่านทรงคิดว่าแม้เป็นสังฆราชยามเจ็บป่วยก็ยังลำบากคนสูงอายุทั่วไปเจ็บป่วยจะยิ่งลำบากกว่า ท่านจึงสร้างสถานสงเคราะห์ขึ้นมาเมื่อกว่า 20 ปีก่อน ผมไปเยี่ยมพี่ๆสม่ำเสมอเจ้าหน้าที่พยาบาลถามว่าผมเป็นลูกของคนไหน เจ้าหน้าที่บอกกับผมว่าคนที่อยู่ที่นี่แม้แต่เป็นลูกเป็นพ่อแม่ยังไม่มาเยี่ยมเลยยิ่งเป็นพี่เป็นน้องยิ่งไม่มา ผมบอกว่าเรามีความผูกพันกันมาก เขายังบอกกับผมอีกว่าผูกพันยังไงก็ไม่มา ตอนพี่สาวคนโตป่วยอยู่โรงพยาบาลใกล้ๆบ้านคุณพยาบาลก็ยังสงสัยว่าทำไมผมไปเยี่ยมบ่อยแถมยังล้อผมเล่นว่าสงสัยพี่สาวคงมีมรดกมาก ผมบอกคุณพยาบาลว่าผมมีพี่น้องหลายคนถ้ามรดกมากคงจะไม่ต้องปล่อยให้เป็นภาระผู้คุณมาช่วยดูแล ผมไม่ได้เป็นคนเดียวหรอกครับที่มีภาระต้องดูแลคนเจ็บป่วยคนที่เรารู้จักแต่ไม่เคยพูดคุยซักถามก็มีคนเจ็บคนป่วยในครอบครัวที่ต้องดูแลเช่นเดียวกับผม ผมเป็นคนคุยกับคนอื่นง่ายระหว่างไปเยี่ยมพี่ๆก็คุ้นเคยกับคุณพยาบาลหลายคนได้พูดคุยกับเขาลองถามว่าเขาต้องดูแลใครหรือเปล่า คุณพยาบาลบอกว่าแหมพูดแทงใจดำเดี๋ยวเลิกงานก็จะไปเยี่ยมคุณแม่ที่เป็นอัมพฤกษ์อีกคนนึงดูแลคนในครอบครัวที่เป็นอัมพาตอีกคนมีบุพการีเป็นมะเร็ง ฉะนั้นคนอื่นที่ทุกข์กว่าเราก็มี ตอนแรกเรามองคนอื่นอย่างผิวเผินก็เข้าใจว่าชีวิตของเราลำบากเหลือเกินคร่ำครวญอยู่แต่ว่าเราตายแน่ที่จริงนั้นคนลำบากกว่าเรามีอีกมากฐานะการเงินของบางคนก็ไม่ดีเขาลำบากกว่าเราหลายเท่าเพียงแต่เราไม่ได้ไปตามดูเขาเราจึงไม่รู้เท่านั้นเอง เพราะเรื่องความทุกข์ไม่มีใครอยากเล่าให้ใครฟัง ผมเคยเป็นทุกข์เพราะผมคิดวนเวียนอยู่กับคำคำหนึ่งว่า ทำไมต้องเป็นเรา คำถามนี้มันเกาะกินใจผมมาตลอดเวลา ผมเฝ้าคิดแต่ว่าผมเป็นลูกคนเล็กนะ มีภรรยามีลูก2 คน เราอายุ 64 ปี เกษียณแล้วน่าจะสบาย ทำไมพี่ๆคนอื่นไม่มาช่วยเราบ้าง ผมพยายามเตือนตัวเองว่าอย่าคิดมาก ถ้าคิดมากอาจจะต้องเข้าจิตเวชอีกคน พี่ๆของเราก็จะลำบากยิ่งขึ้น หากจะว่าไปปัญญานั้นก็เหมือนเรามีเงินสดอยู่ในกระเป๋าพร้อมใช้ แต่ถ้าใช้ปัญญาเหมือนมีเงินอยู่ในธนาคาร ก็ต้องคิดเตรียมไว้ก่อนเหตุการณ์จะเกิด แต่ที่เราป้องกันไม่ทัน เพราะความทุกข์เข้ามาบีบคั้น ยิ่งเรายึดมั่นมาก เรายิ่งพลาดง่าย แต่จะให้เราปล่อยวางทันทีก็คงจะทำไม่ได้ เราจึงต้องฝึกสติไว้ก่อน คนอื่นอาจจะบอกว่าพูดง่ายกว่าทำ แล้วจะทำอย่างไร ผมเห็นว่าเราต้องพักปัญหา พักสิ่งที่กลัวหรือความกังวลก่อน ต้องมาติดอาวุธทางปัญญาก่อน ผิดตรงไหนแก้ตรงจุดนั้น ผมผิดที่ผมโทษตัวเองในวันที่ยังทำงานอยู่ ว่าเรามัวแต่สนใจเรื่องตำแหน่งงานของเรา จนไม่ได้ดูแลพี่ให้ดี ปล่อยให้ท่านสมองเสื่อมไป ความรู้สึกทุกข์ใจ ใครจะมาช่วยคลี่คลายให้ก็คงจะไม่ได้ พักปัญหามองที่สติและปัญญา เมื่อผมเงยหน้าขึ้นจากการเฝ้ามองเฉพาะปัญหาของตัวเอง มองดูความทุกข์ของคนอื่นบ้าง ก็รู้สึกว่าเราไม่ควรจะคร่ำครวญอยู่กับตัวเองตลอดเวลา คุณหมอที่ให้คำปรึกษาผมนั้นก็มีญาติผู้ใหญ่เป็นสมองเสื่อม ท่านเองยังไม่สามารถรอดพ้นจากความทุกข์ ผมอยู่บ้านหรือไปเข้าอบรมนั่งสมาธิก็ยังทำใจไม่ได้ แต่เมื่อได้ฟังคุณหมอพูดแล้ว ผมสามารถหลุดพ้นจากทุกข์ที่แบกเอาไว้ได้ ไม่มีใครแบกรับความทุกข์อยู่เพียงคนเดียวในโลก ทุกคนเขาก็ต้องเผชิญทุกข์เช่นเดียวกัน การที่ผมได้ฟังคำพูดดีๆจากผู้ใหญ่ ได้อ่านหนังสือที่คอยช่วยเตือนสติ ไม่ว่าเราจะได้ยินหรือได้อ่านมานานแค่ไหนแล้วก็ตาม แต่สิ่งเหล่านั้นจะยังฝังลึกอยู่ข้างใน วันหนึ่งที่เราต้องเผชิญกับเรื่องร้ายหรือหมดกำลังใจ คำดีๆเหล่านั้นจะเป็นแสงสว่างนำทางให้เราก้าวไปอย่างมีสติ มีพลัง และมีปัญญา ผู้ที่เป็นกำลังใจให้ผมก็คือเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานต่างๆที่ผมติดต่อด้วย ผมประทับใจทั้งแพทย์ พยาบาล และผู้ดูแลพี่ของผมในสถานดูแลผู้สูงอายุ ทุกคนให้ทั้งคำแนะนำ ความช่วยเหลือ และดูแลพี่ผมอย่างดี ผมจึงนำความประทับใจนั้นมาเป็นพลังในการต่อสู้เพื่อดูแลพี่ๆต่อไป พวกเขาเคยถามว่าผมคิดอย่างไร ผมตอบไปว่า ชีวิตให้โอกาสผมได้ดูแลพี่ที่ผมรักมาก ผมก็จะทำให้ดีที่สุด